อ้าวมันหยังล่ะบัดนั้น นอนกิ่งอยู่นั่น จอดทำอะไรอ่ะจอดจอดกินอะไร ฮะแม่ดูสิหนูทำอะไรอ่ะ หืมโอ้ตรงนี้มันลึกว่ะ บ้างพอไหนให้มาลึกๆมองนี่ หืม <laughs> ถ่วมขาสมองบอกจอดเลย <laughs> เอา พูดอะโอ้ยพี่แจ๊กย่างสิบ่ไหวแล้ว พูดน่ะ โอ้หมองหันเลิกคักติละหึ ในวันที่มีหิมะเยอะบ้านเราจอด เถอะแม่จะไปตรงนี้สิ มองเลิกๆนี่มาย่างมันหนีมันก็ดู เพื่อนมันบ่เสมอนะก็มันสิเป็นหมองเลิกเอ้ย เออมึงเอาน้ำแข็งมากินแต่ใส่แต่สั่นล่างเนี่ยสั่นล่างสิเป็นน้ำแข็งเนาะก้อนบักใหญ่พุ่นน่ะ โอ้พุ่นน่ะ ได้ก้อนบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ จกเอาอยู่พุ่นน่ะใต้พื้นพุ่นน่ะ ก้อนน้ำแข็งก้อนบักใหญ่เลย มองนี่มันเลิกพี่น้องย่างมาบ่ได้มันเลิก ท่วมรองเท้าบูทเนาะ โอ้ยท่วมขาท่วมขาบ่ไหวหนาว ขนาดว่าฮอกก็เหงื่อแตกมาเด้อนี่ไปหน้าบ้านมาเนาะ โอ้ยเหงื่อแตกวันสิเป็นลม เพราะบัดนี้อันจัก2 นาทีถอดเสียออกมากลางหิมะเนี่ยไข้เนี่ย ปรับสภาพขึ้นแล้วเริ่มสิ เย็นแล้ว เย็นดากก็แม่นบักแจ็คนี่แหล้ว แม่นบ่แจ็ค ไปหามากินไหม ขี้ดื้อเอ้ย เพิ่นสิไปหาน้ำแข็งที่ก้อนใหญ่ๆ เป็นแผ่นนะ สิไปหาเอามากิน โอ้ คาบมาแล้วพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หูสั้นสักลองสักลองมา <laughs> ตาฮักแท้ โอ้ ลูกชายแม่คือตาฮักแท้วะ คาบแก้มก้อนน้ำแข็งก้อนบักใหญ่เป็นแผ่นมา แต่อยากหัวได้หมาน้อยตัวนี้ มันเลิกพี่น้องหม่องพุ่นน่ะ เลิกมากๆพุ่นน่ะจนว่าท่วมท้องบักแก๊ก อันพื้นที่มันต่ำหม่องหั้นเนาะ หิมะสูง ย่างบ่ได้หรอกหม่องหั้นน่ะท่วมบูด เพียงเข่าพุ่น ท่วมเข่าหม่องพุ่นหม่องเฮียนน้อยนั่น โอ้ยล้มซะเนาะลูกข่อยโอ้ยล้มซะเนาะ เนาะแจ็คเนาะอันเป็นบ้าจอด มันโดดซับโทรศัพท์ข่อยว่าหั่นพี่น้องดื้อคักบ่ แล่นมาแต่ไกลๆแล้วว่าโดดซับ <laughs> บักห่าขี้ดื้อเอ้ย